แต่ว่าน้องเขายิงได้ซิก2หัวนะดูนะดู ดูจังหวะ นี่ ไง ดูปืนปิ้วๆนะดูปืนปิ้วๆน้องเขายิง นี่2หัวติดต่อกันถ้า3คือคุณผู้ชมครับคือ แอปอัดเสียงของผมนะครับคือมันไม่ทำงานนะโอ้มันไม่อัดเสียงให้นะครับคือเซ็งเลยนะ ผมก็เลยได้มานั่งบรรยายแทนนะครับมา นี่ครับ ยิงหัวนะครับเนี่ยครับชื่อน้องคนที่แบกผมนะครับ ครับตอนนี้ น้องเขาอยู่ตรง เห็นไหมเสื้อดำ ตรงนั้นแหละนะครับ ตอนนี้ผมยังมองไม่ทันเห็นนะพอผมมาทำคลิป มาตัดต่อคลิปแล้วดูนี่ เพิ่งเห็นว่ามันอยู่หลังเคนเหลี่ยม เคนหรือเปล่าวะ ใช่เคนมั้ง วันนี้ไม่ได้พากย์สดครับผม คือเสียงไม่มี แอปมันไม่อัดเสียงให้ มันนั่งบรรยายแทนเลยก็แล้วกัน ก็ชนะแล้วนะครับ นี่เห็นไหมยิงหัวอีกแล้วนะครับผม นี่ผมขึ้นไปเนี่ยดูเนี่ยคิวฟรีแต่ผมติดใจอย่างหนึ่งคือผมยิงไม่โดนหัว เฮ้ย ขนาดคิวฟรีนั่งให้กินฟรีๆยัง ยิงไม่โดนหัวเซ็ง เซ็งเป็ดเซ็งไก่ เอาน้องเข้าดาวครับจังหวะนี้ รีบขึ้นไปดันครับ รอดไม่รอด เรียบร้อยครับเจอสวน บาเลียกลาง ในช่วงนี้ก็ครับก็เรียบร้อยอันนี้คือเพี้ยนยิงหัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เห็นไหม นึกถึงตอนตัวเองไปดักยิงเขาเลย ในเกมนี้ก็แพ้นะครับเกมนี้ แต่ว่าน้องเขายิงได้ซิก2หัวนะดูนะดู ดูจังหวะ นี่ ไง ดูปืนปิ้วๆนะดูปืนปิ้วๆน้องเขายิง นี่ สองหัวติดต่อกันถ้าสามหัวนี่ไฮไลท์เลยนะ <laughs> เรียบร้อย เห็นไหมซ้ำศพด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาดัก กำแพงอยู่หลังนี้นะครับอยู่ด้านข้างด้านขวามือ น้องเขาได้ดาวไปแล้วนะครับ มาละ กลางไอ้บอลมางี้ตอนนี้ผมบาเลียสู้ครับ นี่บาเลียผมแตะก่อนไม่เข้าใจนะครับ ยังไงครับคือถ้าลูกซองยิงสองนัดไม่ตายคือ จังหวะ ปืนลูดเราชนะแน่นอนครับ ในเกมนี้น่าจะแพ้นะใช่ไหมวะ น่าจะแพ้แหละ ว่าไงแพ้ โอเคเกมต่อไปครับผม 2-2 เท่ากันละ คือจังหวะนี้ผมห่วงแต่คนแบกไง ขาดแต่ชุบ นี่เรียบร้อย หัวแตกนะครับ ห่วงแต่คนชุบ คือเกมนี้ก็ชนะครับพลิกล็อกมาชนะเฉยนะเพี้ยนตึงอยู่ เพื่อนกำลังจะมาชุบก็ชนะแล้วนะ เกมที่3ครับเกมนี้ก็แพ้นะครับ เกมนี้ก็แพ้นะ รอบสุดท้ายค่อยชนะ ผมมาดักยิงอยู่ฝั่งนี้ไง เขาก็มาดักยิงอยู่ตรงนี้ประมาณสัก3ตัวได้มั้ง3ตัวแหละ จำได้อยู่ ยิง2ตัวแค่2ตัวอีกตัวที่3มาจากไหนก็ไม่รู้ นั่นตัวนั้นมายิงเรียบร้อย โคตรเซ็งนะครับช่วงนี้ นี่ครับน้อง เหลือน้องเขาคนเดียวครับ เจอลมไม่ไหวนะ ช่วงนี้น้องเขาเจอลมก็ไม่ไหวนะครับ ขนาดผมยังไม่ไหวเลยนะ สงสัยน้องเขาไม่มียาแล้วนะครับ เนี่ยสงสัยน้องเขาจะไม่มียาละ ยาหมด แตกครับผม ล่วง อันนี้เกมสุดท้ายของเราครับผม ก็จะจบเกมนะ น้องเขาก็ยังยิงหัวคมเหมือนเดิมนี่เห็นไหม เป็นแบบว่าไงคลิปแรกนะ เป็นคลิปแรกนะครับที่แบบ มานั่งบรรยายนะครับ ไม่ได้มาพากย์เอา <laughs> ส่วนใหญ่พากย์สดอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ทำงานไง แอปบันทึกเสียงมันไม่ทำงาน นี่ครับจังหวะนี้ คือมันเป็นแบบ ลูกซองหลายนัดนะ เรียบร้อยครับระเบิดมา ไม่มีโอกาสได้พูดได้ฟื้น ผมมาดูจังหวะน้องเขายิงหัวพอดีนะเห็นไหมนี่ น้องเสื้อดำคนนี้นะ คือให้เด็กแบกนะครับ ช่วงนี้น้องเขาก็ล้มนะครับ เพราะว่าเจอสวนมาไง ดูระเบิดมาเพี้ยนลอดหวุดหวิดเฉย นะครับ เห็นไหมน้องเขาได้10คิวนะดู เพราะว่า มัน แอปบันทึก ของผมมันก็เมมเต็มพอดีครับ มันเลยหยุดบันทึกไปเลยนะ